นักภาวนาส่วนใหญ่ หรือคนที่มาปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เขาก็นึกว่าเขาฟังธรรม เขาอยู่วัดเขาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เขาก็นึกว่าเขาปฏิบัติธรรมถูกปะอยู่กับธรรม
ถูกค่ะ
แต่อยู่กับธรรมเนี่ยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือของแม่ครูเนี่ยหมายถึงว่าทุกขณะ ทุกลมหายใจเข้าออก มันต้องมีความรู้สึกตัวอยู่กับกายนี่คืออยู่กับธรรม ไม่ใช่อยู่วัดแล้วอยู่กับธรรม ไม่ใช่อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แล้วอยู่กับธรรมไม่ใช่บวชแล้วอยู่กับธรรมไม่ใช่ศึกษาคัมภีร์แล้วอยู่กับธรรม มันไม่อยู่กับธรรมมันเป็นธรรมเมาอันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ธรรมที่สิ้นการปรุงแต่ง ธรรมจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่กับตัวเอง มีทุกขณะ คือใช้กายนี่แหละเป็นฐานนี่แหละกินกับธรรม กินกับธรรมนอนกับธรรม เดินกับธรรมอยู่กับธรรม ยืนเดินยืนเดินนั่งนอนให้เป็นธรรม คือความรู้สึกตัว ไม่ออกจากธรรม เมื่อเราไม่ออกจากธรรมมันจะไปขุดคุยอาสวะหรืออนุสัยเรา นะ มันเหมือนอ่ากระเทาะ สติปัญญาเข้าไปแซะกระเทาะกิเลสที่อยู่ลึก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 ขึ้นเพราะอะไรเพราะความละเอียดของสติปัญญาที่มากพอ เพราะเราอยู่กับธรรมตลอดแต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กับธรรมถูกไหมทีนา อยู่บ้างไม่อยู่บ้างแม้การใคร่ครวญพิจารณาฟังธรรม แม้การฟังธรรมแม้กระทั่งฟังแม่ครูถ้าไม่มีความรู้สึกตัวนี่ก็ไม่อยู่กับธรรมเราไปอยู่กับธรรมภายนอก เอาเราไปเข้าใจเอาเราไปนึกเอาเราไปคิด แต่ความที่การเข้าต้องเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องต้องได้ยินได้ฟังก่อน และสร้างความรู้สึกตัวไปด้วย มันจะเห็นธรรมภายนอกและธรรมภายในคู่กันเลยจนไม่มีภายนอกและไม่มีภายใน เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่กับธรรม แต่เราอยู่กับธรรมไม่เป็นหรือที่ภาษาที่แม่ครูใช้บ่อยๆว่า มีความเป็นอยู่โดยชอบ อย่างนี้ไงชีนา เมื่อเรามีความเป็นอยู่โดยชอบเราต้องไหมว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันไปเดินจงกรมตอนนี้ฉันไปนั่งสมาธิตอนนี้ฉันไปสวดมนต์นะ ตอนนี้ฉันจะไปปฏิบัตินะขอตัวไปวิเวกต้องมาต้องมีเรื่องแบบนี้ไหม
ไม่ต้อง
ก็ชีวิตเราเป็นธรรมอยู่แล้วนะ ถ้าเราออกไปข้างนอกเราอยู่กับกายเราออกไปทำงานด้านนอกมีกิจนิมนต์วันนี้ไม่ได้ปฏิบัติเลยไม่ได้อยู่กับตัวเองไม่ได้อยู่ธรรมะเลยแสดงว่าเราอยู่กับธรรมไม่เป็น เพราะธรรมมันอยู่ข้างในอยู่ตลอดเวลา ถูกไหมแต่ถ้าอยู่กับธรรมเป็นจะมีโลกไหม
ไม่มี
มันจะไม่มีฝั่งโลกจะไม่มีฝั่งธรรมมันมีแต่พระธรรมอยู่ตลอดเวลาโลกกับธรรมคือสิ่งเดียวกัน ผลสุดท้ายแล้วนะตอนแรกก็ต้องมีโลกกับธรรมคนละฝั่งก่อน เพื่อให้เห็นอีกฝั่ง แต่ผลสุดท้ายโลกกับธรรมมันคือสิ่งเดียวกันเลย มันคืออันเดียวกันไม่สามารถแยกออกจากกันได้แม้แต่สมมุติกับวิมุตติก็แยกออกจากกันไม่ได้ อาศัยสมมุติเนี่ยแหละ เข้าใจในสมมุติทุกวันนี้ถ้าเราเข้าใจว่าทุกอย่างคือสมมุติเราต้องไปถามหานิพพานหรือวิมุตติไหม
ไม่ต้อง
เราเข้าใจว่าไอ้เนี่ยสมมุติไอ้เนี่ยชั่วคราวจริงๆเข้าใจถึงใจเนี่ย มึงต้องไปไปปฏิบัติธรรมให้เป็นวิมุตติไหม
ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง มันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมแม่
อ่ะ นะ
เข้าใจ
ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้เราแค่เข้าใจในสมอง
ค่ะเข้าใจสมองค่ะ
แต่จิตมันไม่เกิดปัญญาในการเห็นทีนี้เราก็เลยเอาจิตมาฝึก ฝึกอยู่กับกายฝึกอยู่กับบ้านเพื่อจะเห็นการทำงานของขันธ์การเข้าไปยึดขันธ์การเข้าไปยึดตัวมันเองมันถึงคลายจากตัวมันเอง ถ้ามันอาศัยการเห็นเท่านั้นอาศัยสมองเราจำมาเยอะแล้วไง แก้ทุกข์ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
แล้วสมองเสื่อมไหม
เสื่อมค่ะ
เสื่อม แต่ถ้าความจริงเสื่อมไหม
ไม่เสื่อม
ไม่ไม่เสื่อม เพราะมันใช้ตาใน ถูกไหมมันไม่ได้ใช้ตานอกตานอกเนี่ยเสื่อมเป็นวุ้นเป็นต้อ ตาบอดตาไอ้นี่ได้เสื่อมได้ถูกไหมแต่ตาในไม่มีวันเสื่อมนะ แล้วตาในเป็นสมบัติติดข้ามภพข้ามชาติไปไหม
ติดค่ะ
แต่ตอนนี้เราฝึกตาในไอ้เราฝึกตานอก เราฝึกหูนอก ถูกไหมเราฝึกหูนอกนะเราไม่ได้ฝึกหูในนะ ถูกไหมเราฝึกข้างนอกหมดเลยแต่เราเคยเข้ามาข้างในไหม
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
นะ เห็นไหมเห็นรูรั่วช่องโหว่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้อยู่กับธรรม นั่นก็อย่างลงไปอีกที่ว่าเราศรัทธาพระเจ้ายังเป็นศรัทธาภายนอกแล้วคุณพูดถูกไหม
ค่ะ
เพราะถ้าศรัทธาภายในมันต้องเข้าถึงอยู่และลึกอยู่ตลอดเวลานี่คือพุทธธรรมสงฆ์นะ ศรัทธาอย่าออกจากพุทธธรรมสงฆ์นะอย่าออกจากลมหายใจตั้งมั่นแล้วแน่วแน่เลยเป็นตายร้ายดีไงก็แล้วแต่จะไม่ออกจากลมหายใจนี่คือศรัทธาอันอย่างมั่น มันจะตายมันจะเอาอะไรมาล่อเอาความกลัวเอาความอยากจะสึกเอาความเจ็บป่วยเอาความไม่มีเอาความกลัวความต่างๆนั้นนะเอามิตรภาพ มาล่อเอานางฟ้าเอาเทวดาเอาพรหมอะไรมาล่อเราก็จะไม่ออกจากลม เรามีจิตอันตั้งมั่นอย่างนั้นไหม
ยังค่ะ สมองได้แต่ว่าจิตข้างในมันยังยังยังไม่ได้
ศรัทธาเขาเรียกว่า
ศรัทธาเยอะต่อ
ศรัทธา ยังไม่เต็มที่ ถูกไหม
ค่ะ
มีแค่ศรัทธาเบื้องต้นถูกทุกข์นะ ทีนี้ถ้าใครบอกว่าเออศรัทธาอะไรยังไม่เต็มที่เราจะไปโกรธเขาได้ไหม บางคนบอกว่ากูฉันก็สละทุกอย่างแล้วนะมาบวชนะจะว่าฉันไม่ศรัทธาก็น้อยใจไม่คุยอีก แล้วแม่ครูถามนะมันศรัทธาเต็มที่ไหมชินาตอบตัวเอง
ยังไม่เต็มที่ถ้าแม่อธิบายตรงนี้นะนารู้ว่าไม่เต็มที่แต่ถ้าสมองนานาก็คิดว่าเต็มที่แล้ว
น่ะเห็นไหม ใช่ถูกต้องและสมองเราเข้าใจว่ากายและใจนี้ไม่ใช่เรา
ค่ะ
สมองก็เข้าใจว่าเราศรัทธาแต่การกระทำล่ะความเป็นจริงล่ะ
เข้าใจ ค่ะใช่ ยังค่ะ ค่ะ
เอาความจริงอย่าเอาสมอง
ค่ะ
ถูกไหมอ่ะนั่นใครมาภาวนากูก็ไม่เอาสมองนะกูเอาการกระทำถูกไหมทำให้เห็นดีกว่า
ค่ะ
ร้อยล้านคำพูดไม่เท่าหนึ่งการกระทำ
เข้าใจค่ะ
ใช่ไหมล่ะมันจะมาโกหกกันได้ยังไงล่ะในเมื่อจี้ไปเห็นไหมศรัทธาเต็มไหมไม่เต็ม จะประสบความสำเร็จไหมก็ไม่ ถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะใจยังเป็นโลกอยู่ เพราะยังคิดแบบโลกอยู่ยังห่วงโลกอยู่คือห่วงคนนั้นห่วงคนนี้สนใจคนนั่นสนใจคนนี้เลิกสนใจคนนอกบ้าน คนในครอบครัวเนาะเลิกสนใจคนในครอบครัวก็มาสนใจคนในครอบครัวใหม่ คือครอบครัววัด เราก็มาสนใจคนในครอบครัวใหม่เราก็ไม่ยุ่งกับเขาเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ไหมหนีจากที่หนึ่งท่านพระเจ้าบอกว่าเหมือนลิงอ่ะ โหนจากกิ่งนั้นก็ไปจับจากกิ่งนู้นเพราะกลัวตัวเองร่วง ถูกไหมกลัวตัวเองไม่มีที่ยึดเกี่ยวเพราะว่าจิตไม่มีที่ยึด มันก็เลยต้องไปอาศัยคนอื่น ที่พึ่งของคนอื่น เพราะไม่มีที่พึ่งของตนเองเพราะความหวั่นไหวว่าเขาจะไม่รักกูเขาจะไม่สนใจกูแล้วกูจะอยู่ยังไง เราต้องตอบสนองเขาเดี๋ยวเขาว่าเราเป็นคนไม่ดีเดี๋ยวเขาจะน้อยใจเดี๋ยวเขาจะงอนไม่ใช่หน้าที่มึงเขาจะงอนก็เรื่องของเขา เขาจะน้อยใจก็เรื่องของเขา อย่างกูทุกวันนี้ใครจะด่าก็เรื่องของเขานะ ทำไมต้องมาเป็นเรื่องของกูน่ะ ร้อยพ่อพันแม่ร้อยสติปัญญา ที่สะสมพ่อคูณมา ถูกไหมเราจะไปบอกให้ทำทุกอย่างเพื่อให้คนทั้งโลกไม่มีใครเกลียดเราเลยนะให้คนทั้งโลกชอบเรา ให้คนทั้งโลกไม่ด่าเรามึงว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
แต่พวกมึงพยายามทำแบบนั้นอยู่นี่ แต่ทำไมเราไม่เข้าใจสัจธรรมของโลกไปอ่ะถ้าเราเข้าใจสัจธรรมของโลกเราคิดจะเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่
ไม่เปลี่ยนแล้วเราคิดจะต้องไปเอาใจใครไหม ไม่จำเป็น เราเอาใจใครอ่ะทีนาเอาใจไปเถอะไม่มีวันที่กิเลสมันจะพอมันก็จะเรียกร้องความสนใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไม่มีวันจบ เรานางหนักเหมือนเหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูกอ่ะถ้าเราตอบสนองตัณหาเพื่อนแบบนั้นแล้วก็เหมือนเราทำร้ายเพื่อนอ่ะ แต่เราบอกว่าเราไม่ได้ทำร้ายนะ เขาไม่มีใครเราพยายามเอื้อเฟื้อเราพยายามดูแล มึงดูแลใครไม่ได้หรอก ถ้ามึงยังดูแลตัวเองไม่ได้ ถูกไหม มันต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนหนทางนี้ย้ำแล้วย้ำอีกว่า ไปคนเดียว มาคนเดียวไปคนเดียว ถ้าฝึกอยู่กับคนเดียวได้ฝึกตายคนเดียวได้ ความทุกข์จะแผ่วผ่านไม่ได้ แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้ ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ที่บอกอะไรนะ เวลาฟังแม่ครูมันชอบมีตัวเลยนะตัวปกป้อง
ปกป้องตัวเองพออารมณ์เนี่ยมันคือมัน
ความบีบคั้น
มันบีบคั้น
ถูกให้เห็นตัวนี้บ่อยๆคือตัณหาที่พยายามจะทะยานใช่ไหมทะยานพูดอยากพูดอยากเถียงอืออืออือ
บีบคั้น มันบีบมันบีบคั้นอยาก
ฮะแสดงว่านี่มีสติมากขึ้น
อยากแสดงเหตุผลอะไร
พอมันมีสติมากขึ้นมันไม่ต้องยับยั้งมันมีแต่ตัวบีบคั้นแต่บีบมันจะบีบมากๆบีบตัวนี้จะมากจะน้อยเกิดจากอะไรรู้ไหม อาหารที่เราเคยให้มาเราเคยทำทำตามมันมากเท่าไหร่ สมมุติว่าเราเคยทำตามความเคยชินอันไหนมากมันก็แรงบีบคั้นมากเวลาเรามาฝึกสติ เราตามมันน้อยก็แรงบีบคั้นน้อยเราปกป้องตัวเองมากมีใครว่าเรามันก็พยายามไปปกป้องมากมันก็บีบคั้นมากมันก็จะทุกข์มาก เข้าใจไหม ทุกข์ตอนนี้มันยังไม่ขาดหรอกมันแค่เห็น แต่อาศัยแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นความบีบคั้นอะความทุกข์อะ โอ้โหมันจะเห็นเลยว่ามันพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อช่วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลา
เออมันเหมือนมันดิ้นเล่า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 เลย
ถูกดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้นบอกป่าว่ามึงอย่าทำกูนะ
อ่าใช่
กูไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะนะตัวกูมันอาละวาด
ใช่
นะตัวกูมันอาละวาด กูไม่ได้เป็นอย่างที่มึงพูดนะกูไม่ได้ทำอย่างที่มึงพูดนะ
เออมันดิ้นมันดิ้นเหมือนไส้เดือนโดนโดนโดนที่เป้า
เออถูกไหมกิเลสมันดิ้น กิเลสมันดิ้นรนหาหาที่อยู่หาที่ซ่อนหาที่อาศัยหาที่พักพิง เขาเรียกว่ากิเลสมันดิ้นรนมันก็จะดิ้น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 ไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันเนี่ยมันจะดิ้นเป็นกองใหญ่มากขึ้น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 จนมันก่อตัว แต่ถ้าเรารู้เท่าทันมันเนี่ยณขณะนั้นน่ะมันก็จะจบจบจบ มันมีแต่แรงบีบคั้นบีบคั้น ความบีบคั้นนี่แหละคือหน้าตาของตัณหา นะตัณหามีไว้อะไร
เรียกร้อง
มีไว้ละ
อ๋อ คือตัวเราเรียกร้อง
อ่า
ค่ะค่ะ
อ่ามีไว้ละแต่เราไม่ได้ละมันนะมันละเอง
ค่ะ
ถ้าเห็นมันตัณหาถูกละเองแต่ถ้าเราเอาตัวเราไปละตัณหาเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ปฏิบัติเอาตัวเราไปละ ไม่ได้เห็นความบีบคั้นของตัณหาคือไม่เห็นอาการอะรู้จักแต่ชื่อ
ค่ะ
แต่ไม่เห็นอาการหรือไม่เห็นตัวมันพอไม่เห็นตัวมันตัวมันก็ไม่ถูกละ
ค่ะ
เมื่อละตัณหาที่เกิดขึ้นตัณหาเป็นเหตุเกิดของทุกข์นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระพุทธเจ้าจะตัดเรื่องผล เกิดจากเหตุผลของทุกข์คือสมุทัย เห็นไหมผลของทุกข์สมุทัย ผลของนิโรธ คือมรรค ถูกไหมทำไมตัดกลับกันน่ะ ทุกข์มาก่อน เหตุมาทีหลัง ถูกไหม ผลของสมุทัยถ้าเราไม่รู้ก่อทุกข์ทันทีไหม
ก่อนทุก
ก่อทุกข์ทันทีถ้าเราไม่ละมันมันก่อทุกข์ทันที ทุกข์กำหนดรู้ เมื่อกำหนดรู้มันเป็นสภาพทุกข์แต่มันยังไม่เห็นสมุทัยนะ มันต้องมาเห็นในทางสมุทัยด้วย มันจะถูกละ เมื่อเจริญมรรคมากๆมากๆมากๆนิโรธเกิดขึ้น เราทำอะไรได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
เราแค่ทำเหตุ
แล้วทำไมเราวิ่งไปดับแล้วนายจะทำยังไงคะแล้วนายอย่างนี้นายจะพูดยังไงแล้วอย่างนี้นายจะไปเกี่ยวอะไรกันไหม
ไม่เกี่ยวเลย
เออ คนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
ไม่ใช่ใช่ธรรมไหมนั่นน่ะ
ไม่ใช่ธรรมค่ะอันนั้นโลกค่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นโลกหมด คิดอย่างโลกก็ได้โลก เห็นอย่างธรรมก็ได้ธรรม ถูกไหม มันต้องอยู่กับธรรมแบบนี้แล้วมันถึงจะเห็นธรรม เห็นในทุกขณะปฏิจจะก็แสดง
ก็เห็นมันแต่ข้างในดูข้างในข้างในนะ
ก็ปฏิจจะก็เป็นอาการของใจนี่แหละในทุกขณะปัจจุบันนั่นคือปฏิจจะสายเกิด ถ้าเราอยากให้ปฏิจจ์ขาดเราก็มารู้อยู่ที่ใจในทุกขณะ ถูกไหมเดี๋ยวมันก็ขาดเอง แต่ตอนนี้เราเอาความรู้เราเอาความจำเราเอาความเข้าใจไปเข้าใจแล้วเราก็ไปละโอ้ทุกคนแบบเข้าใจแล้วฟังแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองแค่นี้เองละอะไรละอะไรยัง
ไม่ได้ละอะไรเลย
เพิ่มอีกต่างหากเดี๋ยวไม่รู้ตัว
ตั้งตาขึ้นไป
ถูกไหมเพราะตอนนี้ไปฟังตรงนั้นเข้าใจมาฟังตรงนี้เขาจะแม้กับฟังกับแม่ครูจิตพลิก ก็เป็นแค่เริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิ ถ้าเขาไม่ไปเพียรจนเห็นต่อเขาก็หลงสัมมาทิฏฐิตรงนั้นพอหลงปุ๊บกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่ากูรู้อะไรแล้วกูเห็นอะไรแล้วกูเข้าใจอะไรแล้ว
อื ม อ๋อ
ความบรรลุยังไม่มีใครบรรลุไม่มีใครเข้าถึง ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีหาอะไรเลยมันเป็นแค่ขณะจิตเดียว
ค่ะเข้าใจ จริงๆแค่ทุกขณะจิตข้างในมันก็ทำอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ถูกตลอดเวลาเป็นธรรมอยู่แล้วแม่ครูมันเป็นธรรมอยู่แล้วชีวิตเราทั้งชีวิตเป็นธรรมอยู่แล้วแล้วเราอยู่กับธรรมไหมอ่ะ
อืม อืม อยู่กับธรรมอยู่แล้ว
เออแล้วเราอยู่กับธรรมไหม
เราไม่ได้อยู่
เราไปอยู่กับธรรมภายนอกคือธรรมที่ปรุงแต่ง ปรุงแต่งว่าเป็นธรรม เข้าใจไหมปรุงแต่งว่าเป็นธรรมหรืออันเดียวกันอยู่ว่าใช้สังขารพยายามจะไปหาวิสังขาร ใช้สมมุติพยายามจะไปหาวิมุตติก็ยิ่งเป็นสมมุติใช้สังขารพยายามไปหาวิสังขารก็ยิ่งเป็นสังขาร ใช้ธรรมตามหาธรรมแต่ตรงนี้ที่แม่ครูชัดเนี่ยแม่ครูใช้คำว่าใช้พุทธเจ้าตามหาพุทธเจ้าไปก่อนนะ เข้าใจกันไหม คือตัวมันเป็นพุทธเจ้าเอง นะ ใช้ตามหาใช้ธรรม คือธรรมกิริยาข้างในที่มีอยู่ที่แสดงอยู่แล้วว่ามันเป็นธรรม เอาตัวเราตัวนี้ที่เป็นธรรมอ่ะอยู่แล้วนะไปตามหาธรรมด้านนอก เพื่อที่จะถึงธรรมมันคนละเรื่องกันเลยนะ แต่ธรรมมีอยู่แล้วในทุกขณะปัจจุบันถูกปะ ทุกขณะปัจจุบันด้วยเถียงได้ไหมนี่คือสัจธรรมได้ไหม
ไม่ได้เลยใช่ไม่
อ่ะแล้วนาตอนแรกนาคุยกับแม่ครูว่าก็นายังไม่ถึงสัจธรรม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ความหลงไหม
หลงค่ะ
เออก็สัจธรรมมีอยู่แล้วว่ามันจะถึงตอนไหนก็ตัวมันก็เป็นสัจธรรมอยู่แล้วเนี่ย อีนาก็เป็นสัจธรรมอยู่แล้วเนี่ยอีนาก็เป็นสังขารปรุงแต่งอยู่แล้วเนี่ย ฮะอีนาก็ไม่เที่ยงไม่ทนไม่แท้ไม่ถาวรอยู่แล้วอีนาก็สมมุติอยู่แล้วแล้วมึงจะทำให้อีนาเป็นอะไร
เอาของโลกมาคิดอยู่เอาความคิดทางโลกมามามาใช้อย่างนี้
ใช่
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะเราไม่เข้าใจพระสัจธรรมนี่แหละ
เข้าใจแล้ว
ผู้ที่เห็นพระสัจธรรมโดยถูกต้องเข้าถึงพระสัจธรรมโดยถูกต้อง พระสัจธรรมนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่ซื่อตรงและตรงต่อสัจธรรมเอง เนาะ สาธุ
ก่อนตอนที่คุยกับแม่ตอนแรก
เอาใกล้ๆมันเสียง
อ่ากับกับกับณขณะนี้เนี่ยจิตคนละอย่างเลยอะแม่
อืมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกมันจะรู้สึกว่าแบบมันฟุ้งมันอยากจะปกป้องตัวเองอยากจะเถียงคือข้างในมัน มันเหมือนมันเหมือนสิ่งที่เรากำลังจะพูดออกไปนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
อืม อืมอืม
อะไรแต่ณเวลานี้ขณะนี้เนี่ยอันนั้นมันตกล่วงไปเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะ มันมันมันคือข้างในมันรู้สึกว่ามันมันมันเห็นตามที่แม่พูดแล้วที่แม่สอนแล้วแล้วแล้ว
และเห็นข้างในประกอบไปด้วย
ค่ะทีนี้มัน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 ต่างกันนะแม่
คนละฝั่งเลย
มันคนละฝั่งจริงๆค่ะแม่ใช่ใช่
คนละเรื่องเขาเรียกว่าคนละเรื่องกันเลย
ใช่ใช่ใช่มันคนละเรื่องเลยอ่ะ
อืม มันคนละเรื่องกับตอนที่เราจะเอาตัวเราไปหาอะไรสักอย่าง
ค่ะ แค่แป๊บเดียวเองนะแม่ พอพอมันมัน
เขาเรียกว่าจิตพลิก
ค่ะ
จิตพลิกเมื่อไหร่ที่เข้าสู่สัมมาทิฏฐิเนี่ยมันก็วางมิจฉาทิฏฐิเองพอวางมันไม่ได้วางมันไม่ได้วางแค่ขณะเดียวมันวางรวดไง วางตลอดสาย
ค่ะ
เขาเรียกว่าการวางถ้าเราเอาตัวเราไปวางในแต่ละขณะขณะมันใช้อัตราในการวาง แต่ถ้าวางจากสัมมาทิฏฐิที่มันวางเองมันวางทั่วเลย
ค่ะ
เขาเรียกว่าวางตลอดสายพลิกกลับลำเป็นสัมมาทิฏฐิพลิกขบวนอะ
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ
กลับขบวนกลับมา เรื่องมีแค่นั้นเลย มันแค่เป็นแค่ขณะขณะขณะ ไอตอนที่เราเห็นมันขณะหนึ่งแต่เวลามาอธิบายยาวไหม
อืม ยาว
อ่ะ แล้วเราก็เอาคำอธิบายมาแต่เวลาเห็นขณะเดียวนะทีนี้ทุกคนก็เอาคำอธิบายของครูบาอาจารย์ไปทำแต่ไม่ได้เกิดจากการเห็นนะ
ค่ะใช่ ค่ะใช่ เกิดจากการคิดตาม
มันเลยความผิดพลาด
ค่ะใช่ใช่
นะ
รู้สึกมันรกอะนะในความรู้สึกของนาว่าข้างนอกมัน
ถูก
อ่าก่อนหน้านี้ที่นาที่นาคุยกับแม่มันรกจังเลยอะ
ถูก
มันไม่เรียบเหมือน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 นะตอนนี้รู้สึกตอนนี้มันเรียบ
ไม่เรียบง่ายก็สังขารไง ความคิดมันฟุ้งซ่าน สังขารมันเยอะมันก็วกวนอ่าใช้ความคิดใช้เหตุผลมันก็มีแต่เรื่องที่เต็มกระบาลไปหมดแต่พอไม่มีเหตุเหตุผลแค่เห็นกับมัน
ค่ะ
มันจบเรื่องแล้วอุ้ยมันไม่มีอะไรด้วยว่า เหมือนคนตกใจตื่นขึ้นมานะเอ้า ไอ้ห่ามันไม่มีอะไรดีว่าอย่างที่พูดมาทั้งหมดหรือเห็นมาทั้งหมดตั้งใจทั้งหมดไม่มีจริงๆมันมีแค่ขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้เท่านั้นเอง